ทำไมอ่ะ ร้อย เลือดร้อยเดียวมัน test ไม่ได้เหรอวะ กูอยากจะรู้นะครับผมนะครับ อย่าร้องนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าเลือดร้อยเดียวมัน test ไม่ได้เหรอทำไมต้อง132วะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะ ต้องการคนที่แบบ รวยเหรอ มีเงินเหรอ หรือยังไง ทำไมอ่ะเลือด <coughs> ร้อยเดียวกู test ไม่ได้เหรอวะ ฮะ กูอยากจะรู้ว่ะไอ้พวก49เนี่ย ไม่เข้าใจว่ะ132คัด132คัด132 test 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 หนักๆ132อะไรของมึงเนี่ย132อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเกมก็สร้างมาแค่ร้อยเดียวเอง โอ้โห นี่เกมนี้นะถ้าไม่รวยนี่เล่นไม่ได้นะเว้ยเกมเนี่ยเล่นกับเขาไม่ได้ อยากมีเพื่อนเล่นนะ คือผมอยากมีเพื่อนเล่นเว้ย อยากมีเพื่อนเล่น อยากมีเพื่อนบอนะครับ แต่เนี่ย กูไม่มีเงินเติมอ่ะ คือต้อง132ใช่ไหม ใช่ปะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรเนี่ย test มีไมค์ทักทอก132แพ็ค AC test 17บวก อ่ะ ลอง17บวกนะ กูเลือดร้อยเดียวมึงได้กู test ปะ กู20กว่าแล้ว AC test 17บวก ไมค์ test 3แน่เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ทำไมอ่ะยศน้อยอ่ะหรอ คือกูก็อยากมีเพื่อนเล่นมั่งนะเว้ย กูน้อยใจนะเว้ย มึงไม่ให้กูเล่นเนี่ย โอ้โห คนไทย โอ้ เห็นไหมไปอีกสักห้อง อยาก เอ้ย ห้องนี้ โอ้ย120บวก ไม่เอาครับ มัน หนึ่งหนึ่งใครก็ได้ โอ้ย ทำไมวะ เข้ามา เข้ามา สวัสดิ์ทั้งหลาย ใครหัวห้องวะ ตั้งชื่อห้องว่าเที่ยเลย 132บวกแยะ หนักหนัก132โนซอง อ๋อ อันนี้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ห้องวางบอมเหมือนกัน เลือดร้อยเดียวกูเล่นไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห สังคมเกมนี้จะไม่ยอมรับคนจนเลยเหรอ สังคมเกมเนี่ย ต้องการแต่คนรวยใช่ไหม หรือยังไง กูเข้าไปก็เตะกูห้องนี้ ไอ้เหี้ย อยากยิงแม่งชิบหายเลยสัตว์ 123 123 คืออะไร ไม่รู้ ไม่มีห้องไหนรับกูเลยอ่ะ <laughs> กูน่ารังเกียจตรงไหนวะ ยิงซะหน่อย โอ้โหสังคม ไม่มีเงินนะครับไม่มีฐานะ
Let's go.
ไม่ค่อยมีใครยอมรับชีวิตคุณหรอกครับ คนเรามันวัดที่เงินทองจริงครับเรื่องนี้ ประเทศไทยเรารู้มาแล้ว เนี่ย กูก็เล่นได้นะเฮ้ย <laughs> กูก็ไม่ใช่ว่ากูกากนะเว้ยเฮ้ยกูก็ ฝีมือกูพอใช้ได้อยู่ไม่ใช่ว่ากูกาก กูก็เล่นของกูได้อ่ะ ทำไมอ่ะต้อง132ด้วยเหรอวะ
Double kill.
กูเล่น100เดียวกูเล่นไม่ได้เหรอวะกูเจ็บใจว่ะไอ้เหี้ย กูต้องไปเติมแล้วใช่ไหมเนี่ย เงินไม่มีซะด้วยสิ
Triple kill.
<laughs> พวกมันสมน้ำพวกมันอยากอยู่สองคนเองนะผมไม่ได้รังแกใครเลย อยากอยู่สองคนเองเป็นเพื่อนไม่ได้
Chain killer.
โอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้แหละ